ซื้อเครื่องซักผ้ามาใหม่ แต่ไม่สามารถเสียบเข้ากับเต้ารับไฟฟ้าภายในบ้านได้ เพราะตรงนี้เป็นปลั๊กแบบสามขามีกราว มีสี่วิธีให้เลือกทำอย่างไรและวิธีไหนดีที่สุดมาชมคลิปนี้เลยครับ สวัสดีครับ พบกับผมสองสิงห์ Modify วันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์แนะนำวิธีการแก้ไขปัญหาในกรณีที่เราซื้อเครื่องซักผ้าหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าตัวใหม่ที่มาใช้ในบ้านนะครับ แต่ว่าระบบไฟภายในบ้านเราเนี่ยมันเป็นระบบเก่าอยู่ไม่มีระบบสายกราว แต่ว่า เครื่องใช้ไฟฟ้าของเรารุ่นใหม่ๆครับที่ซื้อมาเนี่ยมันจะเป็นแบบสามขาสามเขี้ยวแบบนี้ก็คือมีสายกราวด้วยนั่นเอง แต่ระบบไฟในบ้านเราเนี่ยที่เป็นระบบเก่าเนี่ยมันจะเป็นปลั๊กแบบสองรูไม่สามารถเสียบเข้ากันได้นะครับ อันนี้เป็นหัวปลั๊กที่เป็นแบบกราวนะนี่เครื่องใช้ไฟฟ้าของเราจะเป็นแบบนี้เป็นสามเขี้ยวใช่ไหมครับแล้วก็ปลั๊กภายในบ้านเราจะเป็นสองรูแบบนี้เนี่ยเราเสียบไม่ได้นะเพราะว่ามันจะติดไอ้ตรงเขี้ยวกลางของปลั๊กกาวตรงนี้นะครับ วิธีแรกที่สามารถทำได้นะครับนี่ ก็คือว่า ไอ้ปลั๊กตรงนี้นะครับมีลายกับนิวตันเนี่ยสองขั้วเนี่ยสามารถตัด ตรงสายกราวขั้วที่สามตรงนี้ออกได้เลยเนี่ยนะครับตัดออกเลย นะครับแต่วิธีนี้ไม่แนะนำเพราะว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าของเราที่ซื้อมาใหม่เนี่ยนะครับมันก็ทำระบบมาดีแล้วในอนาคตถ้าเราเปลี่ยนระบบไฟภายในบ้านที่มีระบบกราวเนี่ยเราก็สามารถใช้ปลั๊กตัวนี้นะครับเสียบได้อย่างปลอดภัยในการใช้งานนะไม่ควรตัดนะครับก็คือทำได้แต่ว่าไม่แนะนำ ไม่ควรทำนั่นเองโอเคนะครับทีนี้วิธีที่สองนะครับวิธีที่สองก็คือว่าไอ้เตารับไฟฟ้าตรงนี้มันเป็นแบบสองช่องแบบนี้ใช่ไหมครับเราก็เนี่ย วัดระยะตรงนี้นะครับเสียบ เนี่ยนะ คือเจาะรูนะครับบางคนให้เจาะรูตรงนี้นะครับเนี่ยทำรอยบากตรงที่ ไอตัวหน้ากากตรงนี้นะครับ มันก็จะเสียบได้ นะเพื่อให้สายกราวนะเขี้ยวกราวตรงนี้มันทะลุไปตรงหน้ากากด้านในเนี่ยครับนี่ นะครับเสียบเข้าไปแบบนี้ มันก็ได้อยู่นะครับเห็นไหมถ้าเรา เจาะช่องตรงหน้ากากแต่ตรงนี้ก็ไม่ควรทำนะครับไม่แนะนำ นะครับวิธีที่สองก็ไม่ค่อย work นะครับโอเคทีนี้วิธีที่สามก็คือแบบนี้ ให้หาปลั๊กพ่วง เนี่ยนะครับใช้ปลั๊กพ่วงเสียบเข้าไปแทน วิธีนี้ก็ใช้ได้อยู่นะครับก็ไม่ไม่ได้แปลกอะไรนะส่วนใหญ่ก็ทำแบบนี้ได้นะครับนี่นะ เราหาปลั๊กพ่วงแบบนี้มาจากนั้นก็ เสียบ หัวปลั๊กของเครื่องซักผ้าเข้าไปได้เลยก็ใช้งานได้ตามปกติแต่ว่า เอ่อมันไม่สะดวกเพราะว่านี่ สายไฟเห็นไหมครับสายปลั๊กพ่วงเนี่ยมันระยงระยางยาว นะครับมันทำให้เกะกะ ไม่สะดวกในการใช้งานนะครับวิธีนี้ก็ทำได้แต่ว่าถ้าต้องการความเรียบร้อยแล้วก็ปลอดภัยกว่านี้ มาดูวิธีที่สี่ครับผมสำหรับวิธีที่สี่นะให้เราซื้อปลั๊กกราวแบบนี้นี่ลักษณะแบบนี้นะยี่ห้อไหนก็ได้ตามสะดวกเลยนะครับอันนี้คือเลือกซื้อตราช้างมา เป็นปลั๊กกราวคู่นะครับเปลี่ยนเข้าไปแทนในตำแหน่งบล็อกตรงนี้เลยเราก็สามารถเสียบเครื่องใช้ไฟฟ้าของเราได้เลยและถ้าจะให้ปลอดภัยในการใช้งานมากยิ่งขึ้นนะครับก็คือเราจะต่อสายกราวสายดินนั่นเองนะครับจากเครื่องซักผ้าเนี่ยมาเสียบเข้าตรงปลั๊กตรงนี้เลยแล้วก็ ตอกแท่งกราวหรือหลักดินนะครับเพื่อความปลอดภัยในการใช้งานสูงสุดเราเพิ่มสายกราวเข้าไปนั่นเอง ครับผมก่อนอื่นที่เราจะทำการเปลี่ยนเต้ารับไฟฟ้านะผมจะตอกแท่งกราวนะครับตรงนี้เป็นแท่งกราวทองแดงขนาดหนึ่งเมตรก็พอนะครับนี่แบบนี้ก็สำหรับเครื่องใช้ไฟฟ้าก็ได้อยู่นะครับแบบนี้ โอเคตอกลงไปเลยนะครับนี่ฝังลงดิน ตอกลงดินไปเลยนะในเลือกในตำแหน่งที่เหมาะสมตรงนี้นะครับนี่ตอกลงไป ครับผมทีนี้เมื่อเราตอกแท่งกราว ด้านหลัง บ้านตรงนั้นไปแล้วนะครับเราแกะหน้ากากตรงนี้แล้วเราก็ เปลี่ยนเต้ารับไฟฟ้าตรงนี้เลยนะครับ ขันสกรูออกถอดหน้ากากออกแล้วก็ขันสกรู ตรงนี้นะครับ นี่ นะตรงนี้ก็ไม่ได้มีอะไร นะครับก็เป็นเต้ารับไฟฟ้าเท่านั้นเองก็ก่อนที่จะ ทำการเปลี่ยนนะผมจะใช้สว่านนะครับเจาะรูผนังตรงนี้นะให้ทะลุเพื่อ ล่อนสายกราวเข้ามาในบล็อกตรงนี้ครับผมนี่นะครับก็ใช้สว่าน เจาะทะลุเลยนะครับ ครับผมตรงนี้คือเจาะทะลุแล้วก็ ล่อนสายกาวจากด้านหลังผนังมานะครับนี่เป็นสีเขียวนะสำหรับสายกาวทีนี้ ไอตัวเต้ารับไฟฟ้าตรงนี้นะที่ซื้อมาใหม่เนี่ยเราก็ประกอบเข้าไปเลยครับใช้หน้ากากตัวใหม่นะหน้ากากตัวนี้จะเป็นสามช่องครับไอตัวนี้เป็นสาม สองช่องนะครับก็คือใช้ไม่ได้โอเคนะครับก็เอาหน้ากากตัวใหม่มานี่ประกอบเข้าไปเลย คือเป็นเต้ารับไฟฟ้าของตาช้างแต่ว่าหน้ากากตรงนี้นะครับ เอ่อผมผมซื้อของ Panasonic มาก็เข้ากันได้นะครับไม่มีปัญหาอะไรทีนี้ก็ถอดสายเลยครับท่านผู้ชมดูนะครับคือระบบไฟ ตรงนี้นะครับเป็นระบบเก่าจริงๆนะครับสังเกตนะปกติถ้า ตามหลัก มาตรฐานการติดตั้งนะครับสายสีน้ำตาลคือสายลายสายลายคือเวลาเอาไขควง test ไฟจิ้มแล้วจะต้องมีไฟติดนี่ลองดูนะครับ นี่ ไม่ติดเห็นไหมครับอ่าเราลองใช้ไขควง test ไฟแตะตรงที่สายสีน้ำเงิน เห็นไหมสายสีน้ำเงินไฟติด เห็นไหมครับนี่ ก็คือว่า ใช้สายผิดมาตรฐานนะครับสีของมันนะครับ โอเคนะแต่ว่าเดี๋ยวผมทำการจ้ำผมก็ต้อง ยึด สายที่มีไฟเป็นหลักก่อนนะครับอนาคตถ้ามีการแก้ไขระบบไฟเราค่อยว่ากันอีกทีนะครับแต่ว่าเราตัวนี้ เราต่อให้ถูกต้อง ตามตาม เราก็ต่อให้ถูกต้องตาม หน้างานก่อนนะครับผมโอเคนะ นี่เดี๋ยวก็ไปตัดไฟก่อนครับ โอเคครับเมื่อทำการตัดระบบไฟมาเรียบร้อยนะครับก็ถอดเลยนะไอ้ตัวนี้มันจะเป็นปลั๊กแบบอัตโนมัตินะครับไม่มี การขันสกรูล็อกสายนะเราใช้ไขควงแบบเนี้ยเสียบเข้าไปตรงช่องตรงนี้แหละครับนี่นะไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อ Panasonic หรืออันนี้เป็นของอะไรอันนี้เป็นของวีน่านะครับก็ได้อยู่นะครับเสียบเข้าตรงรูตรงนี้เลยนี่เสียบเข้าไป แล้วก็ดันนิดนึงครับแล้วก็ดึงสายออก เรียบร้อยเห็นไหมสายนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเสียบเข้าไปแล้วก็ใช้มือดึงออกเห็นไหมเรียบร้อยครับ ในการถอดเต้ารับไฟฟ้าออกทีนี้ก็เอาเต้ารับตัวใหม่มาเลยนะครับมันก็จะมี mark อยู่แล้วนะ แอล เอ็น นะครับนี่ L ตัวนี้ตำแหน่งนี้ N ตัวนี้คือ ground นะครับมี L N ground นะครับ G นั่นเอง ก็ดูก่อนนะครับ สายไฟตรงนี้เขาปอกค่อนข้างยาวไปหน่อยนะครับตัดออกหน่อยนะครับประมาณหนึ่งเซน นี่ให้เหลือประมาณนี้ นะครับ ทีนี้ก็เสียบเข้าไปเลยนะครับเข้าไป เสียบเท่านั้นเองนะครับ มันก็จะล็อกอัตโนมัติ นี่นะครับเห็นไหมไม่มีการขันสกรูแล้วตรงนี้ก็เสียบเข้าไปตำแหน่ง N นะครับ เอาตามหน้างานก่อนนะเพราะว่าตรงนี้คือสายลายนะครับแต่ถ้าตามสีของสายไฟไม่ใช่นั่นเองโอเคประมาณนี้ จากนั้นนะครับก็ปอกสายสายกราวนะครับปอกประมาณหนึ่งเซนประมาณนี้ นี่ นี้ก็เสียบเข้าไปได้เลย เห็นไหมครับตรงนี้ครับเสียบเข้าไปได้เลย ล็อกอัตโนมัติครับ เห็นไหมเสียบเรียบร้อย นี่ นะครับก็จัดสายหน่อยนึง ทีนี้ก็ประกอบเข้าไปเลยครับเต้ารับไฟฟ้าของเรา ตามนี้ ครับจากนั้นก็ขันสกรูล็อกเท่านั้นเอง นี่ จากนั้นก็ปิดหน้ากากเข้าไปเลยครับ เท่านี้เอง ครับผมก็สำหรับการติดตั้งเต้ารับไฟฟ้าตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสายกราวด้วยนะทีนี้ก็ทดลองเสียบเลยครับเสียบเข้าไปเลยครับผม เห็นไหมจะเสียบรูไหนก็ได้นะนี่ทั้งสองรูเลยนะครับ โอเค ตามนี้ อ่ะ ลองเปิดเครื่องดูก่อนครับ กดปุ่ม power นะครับไฟเข้าแล้ว กด start นะครับ ก็ระบบทำงานได้ปกติสำหรับเครื่องซักผ้านะ ทีนี้เรามาดูด้านหลังนะครับ ที่ผมตอกแท่งกราวไปนะ แท่งกราวคือตอกเอ่อเป็นแท่งกราวขนาดหนึ่งเมตรนะครับ ตอกให้ประมาณนี้ก็ได้แล้วนะครับ สายไฟก็คือใช้เบอร์ สองจุดห้า สีเขียวนะครับ เดินในลักษณะนี้เลยนะ นี่เข้าไปด้านหลังครับ ตามนี้เลย ง่ายๆครับ เราเราทำแบบวิธีง่ายๆนะ สำหรับสายกราวตรงนี้ถ้าจะใส่ท่อสีเหลืองหรือใส่ท่อก็ได้นะ แต่ตรงนี้ ก็ได้อยู่เพราะว่า พื้นที่ตรงนี้คือไม่ใช่เป็นพื้นที่ที่เดินผ่านไปมาอยู่แล้วนะครับ เป็น ขอบรั้วแล้วนะครับ ก็ทำแบบนี้ก็ได้แล้ว ตามนี้เลยครับ ครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างสำหรับแนวทางวิธีการ ในการแก้ไขปัญหาที่ว่าเราซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้ามาใหม่ แต่ว่า หัวปลั๊กเป็นแบบสามขา แต่ระบบไฟภายในบ้านเราเป็นแบบเก่า ไม่มีระบบกราว ไม่มีเต้ารับที่เป็นระบบกราว ไม่สามารถใช้งานได้ ก็สามารถดูคลิปนี้เป็นแนวทางในการแก้ไขได้เลยนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ วิธีที่สี่ก็คือเป็นวิธีที่น่าจะดีที่สุดและก็ปลอดภัยในการใช้งานด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับทางเจ้าของบ้านด้วยนะครับ เราก็ต้อง ให้ข้อมูลกับทางเจ้าของบ้านไปด้วยนะครับ จะได้เข้าใจตรงกัน โดยปกตินะ ถ้าเราจะทำแบบวิธีง่ายๆอีกอันนึงก็คือ นำสายกราวเนี่ยสายสีเขียวเนี่ยครับ จ้ำจากโครงของเครื่องซักผ้าต่อลงดินไปเลยก็ได้ ต่อเข้ากับแท่งกาวหลักดินไปเลยก็ได้นะครับ แต่วิธีนั้นคือมันก็จะใช้ได้เฉพาะเครื่องซักผ้าเท่านั้นเอง แต่ว่าตรงนี้ ในเมื่อเราทำแล้วเราเดินสายกราวนะครับ ไปเข้าที่เต้ารับไฟฟ้าตรงโน้น ซึ่งเวลาที่เรามีเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องอื่นอีก หรืออาจจะมีเครื่องซักผ้าอีกเครื่องหนึ่งนะครับ เราก็สามารถเสียบตรงนั้นได้เลย แล้วก็สายกราวเราไม่ต้องเดินใหม่แล้ว ซึ่งตรงนั้นก็ มีเหลืออีกช่องหนึ่งนะครับสำหรับเสียบนะ ก็ตรงนี้ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ ท่านผู้ชมท่านใดที่มีข้อสงสัยตรงจุดไหน สามารถสอบถามเข้ามาใต้คลิปได้เลย ยินดีตอบคำถาม วันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชม ใครชื่นชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามสองสิงห์ Modify เพื่อรับชมสาระดีๆในคลิปต่อไป อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ แจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆนั่นเอง วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ